โอ้วิวสวยเนาะ
อืม
สวัสดีครับมื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์มาอยู่ที่ อ่าลุ่มน้ำอ่างลำพะยังตอนบนนะครับ โครงการพระราชดำริ นี่คือธงหน้าของบ้านนาวีเนี่ยภูเขาเขียวนะเนี่ยเนาะ
เออนี่
โอ้ยสวยงามขนาดครับเนี่ยแสงแดดถูกแสงแดด อันนี้ก็ป้ากิโลเลยนี่
เอามือละ
<laughs> นี่ครับเป็นหน้าเขาที่สวยงามอันนี้คือทางขึ้นว่างค่ำครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นมีผู้กักตัวบ่อาจารย์
ได้อยู่
เจ้าคน
โอ้
อยู่ในหันบ่
อยู่ทหารละ
โอ้
หันละ
ครับมื้อนี้ผมก็มาพ้อกับหน้าเติมนะครับนี่หน้าเติม บ้านนาวีเนาะกำลังเลี้ยงงัวอยู่ เลี้ยงจังซี่ซุมื้อบ่ครับบ่
แม่แม่คู่มือครับ
โอ้ยางน้ำง่วงสิล่ะ
ครับ
อันนี้ก็ป้าเขามันบ่ลงเขาเพิ่นบ่ครับบ่
มันก็มีลงละ
กันเฮาหายมันก็เศร้าโลด
เออ
เที่ยงน้ำถนนนี่ไปเรื่อยๆบ่
ไปเรื่อยๆฮอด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 ทางแดงพุ่นโค้งมา
แต่ยามมื้อเช้าพุ่นบ่
ได้ไปกับตอนเทงเทงไปว่า
โอ้เที่ยงงานตอนเช้าเอาไว้ใส่
ใช้การขังที่กินเครื่องกันนานี่
โอ้กินเฟืองนะไปย่างไปเบิ่งงัวกันนะ มันย่านคนอยู่บ่แหอยู่บ่
ก็มีเหก็ละ
บ่ โอ้คนออกกำลังกายหลายเนาะ
เออมันเข้ามาเล่าๆอยู่คำอ่ะ
บ่
เออ
อันเพิ่นเฮือขึ้นบ่อัน อ่าเทิงหันเดี๋ยวนี้
ขึ้นอยู่ของช่วงห้าโมงเขาปิดต่อเบี้ยขึ้นแบบนี้จอดรถจอดท่านจอดที่หัน
เอา อืม
ยางขึ้นได้ก็ ยางขึ้นได้เลย
ไปหน้าบ่
ไปเบิ่งน้ำคำ
โอ้ โอ้นี่ผู้สวยงามเลยเว้ยเนาะ บรรยากาศดีอากาศดีนอนอยู่หน้าเลยบ่ครับบ่
ได้ ได้ขอดได้เห็นพี่น้องก็นอนอยู่
อืมเฮานี่มีได้นอน
ไม่ได้นอนนอนบ้าน
แต่ว่าแต่ว่าพี่น้องนอนให้
เออ
งัวจักโตครับอยู่นี่
เจ็ด
เจ็ดโต
โต
จักแม่นี่
ตั้งสามแม่
สามแม่เจ็ดโต
สองโต
โอ้เป็นเขาเอิ้นพันธุ์หยังครับนี่
เทิกสองโต อันเจธรรมดา
งัวไทยธรรมดา
ธรรมดา
อืมงัวจี้บ่แม่นเป็นงัวไทยกลางเนาะ
อ่า
งัวไทยกลางธรรมดา
อืม
เป็นงัวไทยครับนี่น้อยๆนะครับ ตัวผู้นี่ตัวผู้มีจักตัวตัวผู้
โต
สองบ่
คุณเท่านั้นแดง
นอกนั้นตัวแม่หมดบ่
ตัวแม่สามโต
เวเวลาผสมพอพันธุ์นี่ไปผสมจังได
นั่นก็บอกเขามาบอกเขามาผสมมาให้วันนี้
เป็นเป็นเอาหลอดมาบ่ หรือว่าเอาพอพันธุ์มาเลย
ได้ไปเอา บอกพันมาเลย
เอาพอพันธุ์มาเลย
อืม มาเฮิมเฮิมมาเสิร์เฮิมครับ
เอามาเอามาโค้มเลย ก็ได้เป็นหลอดเนาะ
ฮะ
พอพันธุ์น้ำบานเฮานี่บ่
อ่าบ้านเฮาบ้านวีเดียว
แพงบ่
มันก็ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
เออ
ผสมแค่หนึ่งห้าร้อย
เออ
แต่ว่าเป็นพอพันธุ์พวกอีหยังบามันบ่
พม่านครับมาโง่ อันโงนมันไง
โอ
โง้ตุงโง่เลยนะ
เจ็ดโตเนาะ
แบบโง่กี้เท่านี้ละ
เจ็ดโตเนาะอยู่เนาะ
เจ็ดโต
ตัวนี้จักปีแล้วตัวเถิกนี่
โอ้ยอืม คือมันก็คือสองปีแล้ว
โอ้เกือบสองปีแล้ว
เออ
ตัวเถิกนี่นะ
เออ
อันนั้นเป็นแม่เนาะแม่พันธุ์บ่จักจักปีนี่แม่มาพันธุ์นี่ ตัวนี้จักปีแล้วนี่
มันก็ชื่อมันก็ มันก็หลายปีอยู่
ได้ลูกจักตัวแล้ว
นี่เลยลูกมันน่ะนี่
ตัวนี้นะเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่
เออ นี่แรก มัน
โอ้เป็นลูกแรก
เออมันแบบ
โอ้เป็นลูกแรก
มันแบบผสมกันติดอีหล่ะ
ติดอีกแล้วเดี๋ยวนี้ท้องอยู่บ่
ท้องอยู่หวานน้อยอยู่
จักเดือนแล้วครับ
อ๋อเดิน มันคนท่านข้อเดินหรอ
โอ้ท่านพ่อเดือนแต่ว่าติดแล้ว
อีกละ
โอ้นี่แสดงว่านี่เป็นลูกตัวที่สองแล้วนี่เนาะ
เออ
เป็นวัวไทยกี่เนาะ
อืม
ไอไอตัวนั่นเด้แม่นั่นเด้
เอ๊ะแม่แม่นั้นแม่ลูกไม่ได้แม่เถิด
โอ้ตัวนั่นก็ได้ลูกยักตัวแล้วตัวเดียว
สองนี่นะลูกมัน
โอ้ได้ลูกสอง
สองโต
แม่นั่นนะ
เออ
โอ้ให้ลูกดีเนาะสันเนาะ
อืม
แม่นมดบ่ลูกมันน่ะ
ตัวนี้กับตัวแดงเทคนั้น
โอ้ตัวแดง
แม่เท่านี้
อืมซ้ำนี่นี่คันคันแม่นปล่อยหรือขายขายทางไหนครับตัวตัวประมาณเท่าไหร่
อะไร
สมมตินะที่ที่สมมติว่า
อืม
ปล่อยไปนี่ไหมตัวเท่าใดนี่ นี่แม่นี่เอาแม่นี่ งวดไทยนี่
มันโหบอกสอง
ฮะ
สองหมื่นห้องมีห้องต้องคือสองหมื่นนี่ละ
โอ้ประมาณสองหมื่น
เออ
โอ้กับบ่แพงตัวนี่
เออ
ตัวเทิร์กนี่เลยนี่ตัวน้อยๆนี่ ลูกสองปีนี่
มันก็เขาหมื่นหมื่นห้าละ
โอ้เขาเฮ้อแล้วหมื่นห้าแต่ว่ายังมีเยอะขาย
เออหมื่นห้าพัน ยัง
โอ้ คันคันมีบูเฮอขึ้นอีก็ขาย
เออ
โอ้ เอาเอานี่ครับเป็นสองแม่ให้ลูก อันแม่แม่ตัวนั่นให้ลูกสองตัวแล้วเนาะ
สองโต
แต่ว่าแม่นี่ให้ให้ลูกตัวเดียวเลยนะแม่นี่เนาะ
เออมันมันอยู่ท้องมันยังอยู่ท้องมันก็
คือตัวนี้เนาะ อืมแต่ว่าในท้องยังมีอยู่
เออ
อันตัวนี้เป็นตัวผู้บ่
แม่
ลูกตัวใดนี่
ลูกไม่ดอนนะ
นี่บ่
ไม่ดอนนะปะนะ
โอ้เป็นลูกหลา
เออ
จักปีนี่
ป้องปีปลายบ่
ปีไปไป
ปีหนึ่งเลยนะ
ปีไปไป ไอ้ผสม เมื่อกี้เนาะแต่ผสมพอพันธุ์นี่พอพันธุ์
โง่กี้ โง่จะโง่เพื่อมาเอามาเสิง
ว่ามัน
เออมันมันแจ้ธรรมดาอีกละ
อืมบามันบามัน
ปล่อยไปกันมันละเซิงวันนี้
บามันบ่เป็นเลือดร้อยบามันแบบผสมมา
เออ ผสมมา
อืมเป็นพ่อพันธุ์เลือดผสมนะครับมาผสม
เออ
ออกมาจังสี่ งัวมาเลี้ยงจังซี่เนี่ย เฮาบอกนี่ฟังบ่เจ้าของบอก
มันก็ฟังอยู่
มีชื่อบ่งัวอยู่นี่
มันก็ไปตั้งชื่อแต่งเผอได้
บ่
เออ
บ่มีชื่อแต่ละตัว
เฮตั้งเผอเลย
บ่ได้ตั้งชื่อแต่ว่าหันเฮาบอก จังสิไปกินข้าวนี่เฮาฮ้องใส่กะกะเซา
เออมันก็คืนมา
คืนมาอยู่
อ๋อไหม เอ๊ะ
เอาลองเบิ่งกันนะ
อ๋อไหมนี่คืนมาละ
โอ้จังซี่ก็ก็ออกมา
เอามา
เฮาต้องเว้าเป็นภาษาผู้ไทยบ่
เอาแบบ แบบสาหอเขาละ
<laughs> ภาษาท้องถิ่นน่ะติ
เออ
ออกมาแม่
เออก็อละ
โอ้ออกมาเลย
เออ
อันนี้มันเมื่อนี่มันเป็นผมมามันเมื่อบ่นี่ มันคือเร็วจัง
<laughs> กินยาเราไป
ฮะ
กินยาเราไป
โอ้เจ็ดตัว เลี้ยงมาจักปีแล้วครับนี่
โอ้ย มันก็ จักปีมันแต่ก็ยังน้อย
ออกโรงเรียนมาเลี้ยงเลย
เลี้ยงเลย
เลี้ยงมาจากตอตอพอตอแม่
เออ
คล้ายๆว่าเป็นงัวมูลมองไง
งัวมูล
โอ้งัวมูล พ่อแม่เลี้ยงมาบัดนี้เฮาเฮาก็มาเลี้ยงต่อ
เออเฮาก็สืบต่ออีก
สืบต่ออีก
เออ
เอาจากมูลพ่อมานี่มีจักโตที่แรก
ไว้มันก็ แต่เราก็จื้อไม่ได้มันหลาย มันหลายขายไปนำแนวเออ
ขายไปน้ำขายไปน้ำเรื่อยๆ โอ้
ตอน หลายก็ขายเอาแม่ เขาก็เออ
ตัวนี้ตัวน้อยๆลูกตัวดอนๆนี่บ่
อันเออตัวดอน
โอ้ได้ลูกสองตัว
เออ
กะอยู่น้ำแม่นี่แหละ
อืม
โอ้ ประมาณพวกเกิดตัวละสองหมื่นหมื่นปลายๆเนาะ
เออ อืม
สามหมื่นนี่ฮอดบ่ กันมีผู้ให้ก็ขายดิ
เออ
เคยขายได้สูงสุดเท่าไหร่ตัวหนึ่ง
วง
สูงสุดเลยในฝูงเฮานี่
สองหมื่น วงสองวงหกสองหมื่น
สองหมื่นป่ะ
เออสองหมื่นกว่าสองหมื่นสี่ละ
โอ้สองหมื่นสี่นี่คือสูงที่สุด
เออ
ในฝูงเดี๋ยวก็ขายมา
เออ
สองหมื่นสี่
อืม
ต่ำสุดเด้
ต่ำสุดมันก็
อืม
บางเมื่อ บาง
ต่ำกว่าหมื่นมีบ่
มันก็ไปมันก็ไปต่ำมาดอด
พอแสดงว่าหมื่นกว่าบาท
หมื่นห้า
หมื่นกว่าฮอดสองหมื่นห้าประมาณนี้
เออ
ในฝูงนี่เนาะ
เออ
อืม คือเร็วแท้วะ เห็นผมแล้วคือยางเร็วแท้
ไม่ไม่กอง
มันย่านกล้องบ่
เออ เอาต้องรัตนามัน
ไป ไปดักหนาบ่
เออ
ไอ้แม่น้อยๆแดงๆนี่เด้นี่ได้ลูกยักษ์โตแล้วนี่ แดงๆนี่ไหม
ไอ้น่ะสอง เขาเขาได้ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียว โอ้
โอ้โอ้พร้อมเลยก็โตนนะ
เออเออ
กินนมนะ
โอ้
ไล่ไล่เดี๋ยวออกเลย
เถิกสองตัวนี่ ลูกตัวพุ่นเนาะ
เออ
โอ้ลูกตัวพุ่น บ่มีชื่อแต่ว่าเวลาเฮาบอก ก็ออกมาคือเก่าคือว่าไปกินข้าว
ออกมา
บอกว่าออกมาแหมก็ออกมาเนาะ
เออมันก็ฟังคือเฮาฟังเฮามันมันก็ดูเรื่องเฮาเฮาเว้าอยู่แล้ว
โอ้ อืม เออถ้าถ้าคนอื่นบอกจังผมบอกนี่เลย
มันก็เยาะแล้ว
บ่
เออ
มันจำจังไดเวลามันจำมันจำจังได
มันเฮาอันเฮาเคยเลี้ยงมันเฮาเฮาก็ต้องเฮาต้องฟังมันบัดนี้
อืม
เคยฟังเฮา
มันที่จำเสียงบ่
เออฟังเคยฟังเสียงเฮา
เฉพาะผมมานี่ปั๊บมันที่ย่านมันที่แลนบ่มันแลนน่ะแต่ว่ายางเร็ว
อืม
ผมมาดักหนาจังซี่เด้มันที่เห็น
มันก็เยอะสิมันก็เริ่มย่างนำนี้แล้ว
อื ม นะครับอันนี้เป็นวัวไทยกี้นะครับ เอ่อราคาสิอยู่ประมาณตัวละหมื่นกว่าบาทถึงสองหมื่นห้า สิอยู่ในประมาณนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ หน้าเพิ่นยังบ่อยากขายนะครับ
นาเพิ่นมาเลี้ยงงูบ่อยู่นี่
ยังบ่อยากขายแต่ว่าก็เลี้ยงแบบนี้มีความสุขบ่ครับเลี้ยงงัวแบบนี้
มีความสุขอยู่
มีความสุขหลังจากเฮ็ดนาแล้ว
ความสุข เออ
ดำนาแล้วจังซี่แล้ว
ดำนาได้เอามาเฮาก็แล้วเฮาก็เลี้ยงโตงูต่ออีก
มาเลี้ยงงัว
เออ
มีความสุขเนาะเป็นชีวิตที่
ความสุข
สำบายเนาะผมเบิ่งเลยโอ้ยบรรยากาศได้เลยเด้นี่
เออ อืม
ทิวเขาบรรยากาศจังซี่
เออมัน มันนี่คือมันซับมันพึงเลยนะ
มันซับ
เออ
ภาษาบุไทยหมายถึงซับหมายถึงงามสวย
เอองามอืม
อ่าภาษาบุไทย
เออ
ภาษาบุไทยนี่ซับ
เออ
คือสวย งาม
งาม
เออแสดงว่าแถวบริเวณที่เฮาเลี้ยงงัวหรือนาเฮานี่สิเป็นบริเวณที่ซับ สวย
เออ
บรรยากาศดีวิวสวยว่าไงเนาะ สิอากาศดีเฮาสิบ่ บ่เคร่งเครียด
เออ
สิมีความสุข
อืม
เนาะ
ครับ
โอ้ยมักบรรยากาศเลยเนาะเลี้ยงงัว มีความผูกพันกับงัวนี่
อ่ะ
แพงบ่ครับแพงบ่
ก็แพงอยู่เฮาก็ แพงอยู่เฮาก็ดังไฟแล้ว
คำว่าแพงนี่ถ้าแปลภาษาไทยก็คือฮัก
ฮะแบบนี้
ฮักงัวเด้
เออ
ภาษาไทยว่าแพง
อืม
บัดนี้สมมุติว่า เฮาขายไปจังซี่ มีความรู้สึกกับงัวบ่เคยไห้นำบ่
มันก็เคยเพิ่นก็เคยอยู่นะ
เคยไห้นำงัวเด้งัวไปความผูกพันเนาะผมเบิ่งสิไป
เคยอยู่นะ เออเฮาเคยเลี้ยงมาอย่างน้อยเด้
เออเคยเลี้ยงยังน้อยซุมื้อจังสิไปซุมื้อเนาะ
เออ
สิมีความผูกพันกับงัวกับหยัง
อืม
เวลามีผู้มาซื้อเฮาไปนี่ก็ไห้นำ
เออ
โอ้นะครับมีความผูกพันมีความหยัง นะครับ แต่ว่าก็เลยส่วนมากคันบ่จำเป็นคือบ่ขาย
เออท่าน ท่านจะขายแล้ว
อืมคันบ่จำเป็นคือบ่ขาย
อืม
นอกจากว่าที่ต้องการใช้เงิน
เออ
จำเป็นนี่คือจังที่ขายมัน
ครับ
คันบ่จำเป็นก็คือเลี้ยงจังซี่ล่ะเบิ่งจังซี่ล่ะ
อืม
โอ้มีความสุขเนาะ
มันเอ๊ะเพราะมัน
มัน อืม
มันสว่างวันเผลอเด้ ว่าไปกับของซับ
มันสว่าง
เออ
มันสวง
เออ
บ่เครียดโอ้ไงบ่เครียดเป็นความสุขที่
อืม
ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ แถวนี้สิเป็นเอ่อเศรษฐกิจพอเพียง
เขาเพลงคือ
จากอ่างเก็บน้ำ
เออ
อ่าลำพะยังตอนบน ในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ที่ใส่น้ำนี่ครับที่ใส่น้ำเป็นท่อเนาะนี่เนาะ
เออพอส่งมาพี่ละ
โอ้เป็นท่อทรงมากสิเปิดเอาเลยคือจะน้ำประปา
เออ เออเปิดพุ้นแล้วเราก็ต้องเอายังอะไรมาบัดนี้
อืมมันสิไหลมาเลย
เออ
นี่เพิ่นก็นอนหน้าบ่นี่บ่
นอน
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพิ่นอยู่บ่นี่
แน่อยู่อยู่ตรงไหน
อืม ลุงเผอ
ลูกสาวมันมาอยู่บ่
ฮะ
ลูกสาวนั้นมา
โอ้ลูกสาวมาที่ขี่มอไซค์นี่
เออ
อืม นอกจากเลี้ยงงัวแล้วก็เฮ็ดนาเฮ็ดหยังอีกบ่ครับ
อืม มันเอติฟเอติฟเอติฟเข้าไอ้เปิด
โอ้สารสารทิพเข่า
ติฟเข้าอัน
สารทิพเข่าเป็นรายได้เสริมหลังจากที่เลี้ยงงัวแล้วไปนั่งสานติบข้าว
อืม
เป็นรายได้เสริมเป็นหยังเนาะ
เออ
มีอ่างเก็บน้ำนี่ดีป่ะครับ
มันก็ดีอยู่
ถือว่าดี
เออ
ได้หลายแนว ได้ปลูกข้าวได้ปลูกพืช
อืมปลูกปลูกผักปลูกผือ
ปลูกผักปลูก มีคนมาเที่ยว
มาอยู่
เออมีคนมาเที่ยว
อืม
สองกะ เลี้ยงงัวเนี่ยบ่อึดหญ้ากินเพราะว่าไม่มีน้ำ
เออน้ำ น้ำมันมันปล่อยแบบนี้ก็งงงงงงก็ลงมาจูบกิน
โอ้งัวกิน
เออ
บ่ได้ยาก
นี่
มันเลยสำบายเลย โอ้นี่ครับ เออนี่แต่ตัวงาม
อืม
เป็นงัวไทยกี่นะครับงัวไทยกี่งัวไทยกลางผสมผสม สิเป็นไทยกี่แท้ๆเดี๋ยวนี้ก็ผสมแล้ว ผสมกับไทยกลาง
เออ
ผสมพอพันธุ์เป็นลูกผสมเนาะ
อืม
นี่นะครับกำลังกินนมแม่อยู่ จักปีแม่ตัวนี้นี่ตัวตัวลูกกินนมนี่ ไทยกี่บ่นี่
งอมันก็ไทยแบบคือทำ ไทยกี้ธรรมดานะ
ไทยกี่ธรรมดาจักปีแล้ว ได้ลูกตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวนะ
กำลังกินนมอยู่แสดงว่า
เออ มันมันสองปีแล้วบอกแม่
สองปี ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วนี่
เออ
ลูกจักเดือนแล้วคือกินนมแม่อยู่ไงบ่นี่
มันก็ได้เขาท่านพอปีเขาว่าได้ปีกายนี่
โอ้ได้ปีไก่เดี๋ยวนี้เดือนสิงหา
เออ
สิงหาก็เดือนเจ็ด
กับพร้อมในกับโง่น้อยอันนี้นะ
แปดเดือนได้บ่
เออว่างแปดตื่นเนี่ย
แปดเดือนเก้าเดือนนี่แหละเนาะ
เออ
เลี้ยงงัวนี่นอกจากเขาซี่แล้วเฮาได้ให้หยังมันกินบ่อยู่คอกให้อาหารเสริมหยังบ่
แต่ก็เฟิงเฟิงเออแล้วก็หญ้าหาตัดมาให้
โอ้เฟื่องเฟื่องนี่คือฟางนะครับฟาง
เออ
ภาษาผู้ไทยที่ฮ้องเฟื่อง
อืม
แต่ว่าภาษาไทยคือฟาง
เออ
เอาให้มันกินอีก
เออ
กินในคอกอีก
เขาก็ปล่อย
หรือเกี่ยวหญ้าอีก
เขาก็ปล่อยเอามาเพิ่มกินแต่กรอบมันนั้น
อืม โอ้เป็นคอกแบบปล่อยเลย
เออ
โอ้
แล้วเขามาเอาดังไฟเฮ้ยแล้วเขามาเทใต้ไฟเฮ้ย
ไอไอโรคที่เขาเปลี่ยนนี่มีมาบ่ทางเฮาอ่า ลัมปีสกินเป็นตุ่มเป็นหยังอ่ะ มีบ่
มันกับแม่แม่นว่าเออตุ่มมาสองสามอันน่ะ
โอ้เป็นเป็นสองสามอันแต่ว่ามันก็หาเอง
ตุ่มน้อยๆ เออ เออ
มันอยู่คงอยู่ทามันอยู่ไก่เนาะ
อืม
มันอยู่ไก่มันเป็นเป็น
เราโง่อันโง่เข่งว่ามันตุ่มมันเบิ่งวิไดแต่โง่เออเตะเลยสลอนอยู่
โอ้ มันอยู่ทงสิมันสิแข็งแรงมีภูมิต้านทานเลยเนาะ
เออ เออ
มันออกกำลังเนี่ยเขาพาไปจังซี่เรื่อยๆเนาะ
อืม
โอ้อันนี้ต้นผักขี้เหล็กเก็บไปกินนักเที่ยวบ่นี่
เออ เก็บมากินก็เอาไปนั้น
บ่ <laughs> บ่ได้กินตัวนั้นกลับแล้วบ่ได้นี่
ครับแล้วครับ
เอาบ่ อยู่ไกลว่าหม่องคอกมันน่ะ
เนี่ยน้ำหอดนี่ เครื่องตะไม้หอด
อืม เปิดโทรได้บ่
มีมีมีได้
โทรศัพท์บ่ใส่เลย
ใช้อยู่ถึง
โอ้อยู่เอาไว้เถียง
เออ
เอาไว้เถียงไม่ได้ถือมา
อืม
แถวนี้มีคลื่นบ่แถวนี้
มันก็ได้อยู่หืน
โอ้ได้อยู่ ครับนี่สิกลับข้อแล้วครับนี่ นะครับผมก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเป็นงัวไทกี้นะครับ แต่ว่ายังบ่อยากขาย
อืม
ยังบ่อยากขาย นะครับขายแต่ยามจำเป็น
เออจำเป็นแล้ว
ยามต้องการใช้เงิน
เออ
เพราะว่ามีความรักความผูกพัน
อืม
ความแพง
เออ
ยังหักงัวอยู่ บ่อยากให้ไปใส่
เออ
อยากเลี้ยงเบิ้งอยู่นี่แหละ
อืม
โอ้นี่คือความผูกพันนะครับ ระหว่างผู้เลี้ยงงัวกับวัว นะครับมันก็เป็นแต่แพงเลยเนาะ
อืมมันก็เป็นยังแบบนี้ละไปแบบแบบนี้ละ
อืม เจ็ดตัว
เจ็ดโต
ปีหนึ่งนี่ขยายได้จักตัวปีหนึ่ง
มันก็ ขายออกบ่
บ่บ่ขยายมันออกลูกมานี่ไหม
แล้วก็แล้วก็มามาปีตัวนึงปีปีปีนี้มาปีนึงท่านซื้อ
โอ้อันแม่หนึ่งนี่ได้ได้ปีละตัว
ท่านได้ซื้อสองโต ปีละโต
โอ้แสดงมีมีสามแม่ก็ได้สามตัวในปีหนึ่ง
เออสามโต
ห่วยเร็วอยู่สะ ถือว่าขยายเร็วอยู่
อืม
เดี๋ยวนี้เจ็ดตัวปีนากับบวกสามก็จะเป็นสิบ
เออ
ปีต่อไปสิบสามห่วยข้าวเดียวตัวนี้
อืม
โบกี้ปีตัวได้หลาย เอาอันนั้นผู้ใดสมา
งู
งัวเพื่อ
ก็หมดละ
โอ้นี่เป็นตัวแม่ได้งามเลยครับนี่ตัวแม่
เออ
แม่ซุ่มนี่กันใหญ่ขึ้นมานี่
มันก็มา
ราคาราคาดีกว่าตัวเถิกบ่
มันก็ดีอยู่
แพงกว่าตัวเถิก
เออ
เพราะว่าไปเป็นแม่พันธุ์ แม่นบ่
อืม
โอ้ยเป็นแม่พันธุ์ อ๋อแม่นยังมาทางตัวเถิกบ่
เออรถมา <laughs> ตาย
ฮะ
ฮะ
งัวลุงเพิ่นน่ะ
โยม
ลุงโจมอยู่ อยู่ข้อเดียวกันบ่
อันนี้มันอยู่ตรงหน้านี่
อันนี้วัวขาวๆของเพื่อวะ
ของโจมนี่นะเอามา
มันเลื่อยเลื่อยหน้าเราไปเนี่ย
เออเคยเคยนั่งเลยนะ
บ่มันเลื่อยไปแล้วบ่
เออ
เอามอเตอร์ไซค์มาแต่ไสนี่
โหห้างกันก็จอดถึงกับยาเงินแล้วบัดนี้
อืม โอ้นี่ครับเบิ่งงัว เอาขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้
ครับครับ
ได้คุยกันเล่นๆไปเนาะ นะครับ หน้ายังก็
ครับ เติม
หน้าเติมครับนี่นี่ในบ้านโอ้ยสวยงามเลย คุยกับผู้เลี้ยงงัว หน่อไม้บ่นั่นบ่
รู้ไหม
ไม่ได้มีผู้กินเลย
ไม่ทางบ้าน
มีผู้กินบ่
ไม่ได้แล้วก็ก็เอสเอสเอสมันก็มาเข้าก็เคยแล้ว
โอ้เป็นหน่อไม้ไผ่ไผ่ป่าหรือไผ่บ้านบ่
เออ
เป็นของเพื่อหรือว่าบ่แม่นของเพื่อ
ได้ของ
โอ้มีเจ้าของอยู่บ่มีเจ้าของ
เก้า ได้อยู่ได้อยู่
นึกว่าบ่มีเจ้าของมีเจ้าของแล้วบ่
ได้อยู่
เพิ่นปลูกไว้เนาะ
เออ
นี่คือเทือกเขาภูพานนะครับ กั้นเขตแดนระหว่างอำเภอจังหวัดมุกดาหารกับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตรงช่วงอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ข้ามไปก็สิเป็นอำเภอคำชะอี อำเภอ ดงหลวงเนาะแม่นบ่
แมน
ดงหลวงเอาขอบคุณหลายๆมื้อนี้ ครับครับสวัสดีครับ ใส่งัวขึ้นแลนตุ้มต้มต้มเถอะเนี่ย ขึ้นแลนเนี่ย นี่โอ้คือตาให้แล้วนี่
เหลือเกี่ยวหญ้าเป็นมืออยู่แล้ว
บ่ ว่าที่สัมภาษณ์อยู่มันคือยางเร็วเถอะวะ
ว่ามันไปแล้ว
ไปแล้วบ่ <laughs> โอ้ยแลน
งูหลายๆนะ
แลนควบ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 ไปเว้ย เออ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์นะครับสวัสดีครับ ก่อนที่จบกับเบิ้งภาพวิวสวยๆครับของ เทือกเขาภูพานนะครับ มือละจักรอบ มือละจักรอบ
แลกคาราวัดหอนี่เลย
เอาบ่ <laughs>